ในระหว่างการใส่ข้อต่อแต่ละท่อนนะคะ มันจะมีบางท่อนที่เกลียวล้มหรือว่ามีสิ่งสกปรกอยู่ตรงเกลียวนะเราก็ทำความสะอาดแล้วตรงไหนเกลียวล้มเนี่ยค่ะก็ใช้เกลียวตัวใหม่นะคะมาหมุนนะคะตัวเมียใช้ตัวผู้ตัวผู้ใช้ตัวเมียมานำเกลียวไปก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะหาวัสดุในการหล่อลื่นเช่นน้ำยาล้างจานผงซักฟอกหรือว่าน้ำมันมาใส่ที่เกลียวนะคะแล้วก็ลองหมุนลงไปอีกทีนึงนะคะก็จะหมุนได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจนถึงท่อนสุดท้ายพอถึงท่อนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ใส่ฝาปิดนะคะแล้วก็ล็อกสายไฟแล้วก็เชือกอีกทีนึงมัดให้มันแน่นหนานะคะตรงนี้ตามแต่สูตรของใครของมันเลยว่าจะมัดแบบไหนนะคะหลังจากนั้นนะก็เชื่อมข้อต่อข้องอเพื่อที่จะมาทำเป็นจุดในการใช้น้ำอย่างสะดวกของคนใช้งานค่ะซึ่งน้ำบาดาลบ่อนี้นะคะก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจัดการหย่อนบ่อแล้วก็ทดสอบก็ปรากฏว่าน้ำใช้งานได้ปกติตามที่เราต้องการค่ะสะดวกมากๆเลย